บ้านพักร้อยยี่สิบปีครับผม หลัง หลังนี้ครับผม ยี่สิบสามปีครับผมครับครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมผมเดี๋ยวอาจารย์ก็ ไปไปฝั่งตรงข้ามผม
คุณคุณคุณก็ที่เมื่อแปดสิบปีก่อน
คู่เลยนะครับจะได้สวยๆครับผม
เอาด้วยแล้วโอ้โหสุดยอดเลยงั้น อ่าเขาคิดมาด้วยมายืนมายืนด้วยมายืนมายืน
คู่เลย
สบายสบาย ใช่ใช่เวลาโตโตคู่กันคู่คู่กันครับโตคู่กันเลยครับโตคู่กันเลยโอเคเยี่ยมเลย
คู่ต้นของในหลวงนะครับผม
เดี๋ยวผมช่วยช่วยช่วย ช่วยช่วย
ต้นน้ำประจำรัชกาลที่สี่ครับผม นี่ก็เลยเตรียมพานเอาไว้
กี่ปีออกดอก
เอ่อน่าจะสักสามปีครับเพราะต้นเราเอาต้นเล็กรากจะได้แข็งแรงครับผม เราเป็นเลยครับอาจารย์ครับ อ้าวครับ ป้ายใส่ให้ท่านจ้ะ แล้วเดี๋ยวพอต้นสูงเราก็ปรับป้ายขึ้นครับอาจารย์ครับตอนนี้ต้นต่ำแล้วก็เอา ต้นสูงก็ปรับป้ายขึ้น ตอนนี้เอาตามสภาพต้นก่อนครับผม
เอาขอสีเลย พื้นที่เหรอ บ้านหน้าบ้าน
ท่านอาจารย์กับกับคุณป้า
เล่นเล่น
เล่นแบดมินตันแถวๆนี้เหรอครับ
แบดมินตัน ที่บ้านที่บ้านนี้ ที่บ้านนี้แล้วก็มีรู้สึกจะพวกทหารนะ
ที่บ้านนี้นะครับ เหรอครับ
มีเยอะค่ะหลายคนเพื่อนฝูง
อ๋อมาเล่น เล่น
ครับใช่ครับผม
ได้หลาย
แบดมินตันกันที่
ไม่ใช่แต่เฉพาะพวก
ยังไม่เกิดไม่เกิดครับผม
ยังไม่เกิด ไม่เกิด
อ่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ต้องรู้จักเด็กใครใครเยอะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะแต่พวกป่าไทยก็เชิญมาสนุกสนานกันที่บ้านนะฮะรู้สึกจะมีอะไรมีการเต้นรำด้วยใช่ไหม
โอ้โห
ตอนนั้น
อาจารย์จะเชิญนะ
อาจารย์ครับอันนี้เป็นศาลเจ้าที่ดั้งเดิมครับเผื่ออาจารย์จะยกมือ
อาจารย์เจ้าที่อาจารย์เจ้าที่โอเคโอเค
กล่าวอะไร เจ้าที่เจ้าทางสักหน่อยครับผม
อุทิศส่วนกุศลแก่เทพยดาที่มีแก่และกุศลที่ได้บำเพ็ญไว้ด้วย
ที่ส่วนกุศลครับ
เดี๋ยวอาจารย์ เดินตามตามทางนี้ครับ
ตามทางได้เลยครับ
ตามทางนี้ระวังลื่นนะฮะ
ของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นของส่วนราชการที่บริเวณกว้าง มากกว่าส่วนราชการอื่นที่ยังเหลืออยู่ที่อยู่กลางเมืองครับอาจารย์ครับแต่ที่มีร่องรอยต้นไม้ใหญ่ที่ที่อยู่คู่ไอ้ตรงนี้มาครับอาจารย์ครับที่อื่นก็จะเหลือแคบๆหมดแล้วครับผม
สมัยนั้นไม่ใหญ่อย่างนี้
ครับครับผมฮะ
ต้นไม้อะนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้
หลายปีแล้วครับผม
จะร้อยปี อ่ะปลูกพร้อมที่บ้านหรือเปล่าถ้าพร้อมที่บ้านก็ต้องร้อยยี่สิบ
ครับบางต้น ใช่ฮะบางต้นก็พร้อมบ้านเนี่ยอย่างร่องรอยไม้สักเดิมๆเนี่ยครับที่เขาก็นั้นเนี่ยครับ
ที่เขาตัด
ครับฮะ อายุมากครับผมแต่ละต้นนะครับ อย่างมะฮอกกานีนี่ก็โอ้โหก็น่าจะใกล้หลาย เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะครับเพราะว่าเป็นต้นใหญ่มากปลูกตั้งแต่ต้นเล็ก
แล้วนอกอีกต้นหนึ่ง
ๆครับผมสักเหมือนกันครับท่อนท่อนที่ตั้งอยู่
ไม่ใช่ที่เคาะเรามันอยู่ในคอก
อ่าสีมหาโพธิ์ครับอันนั้นเพิ่งปลูกใหม่ครับผม
อืม
ครับ
โอ้เยี่ยมมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วย
ครับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ที่อัญเชิญมาจากเอ่อพันธุ์มาจากที่อินเดียครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็เอามาลงไว้ตรงนี้ให้ต้นหนึ่งครับผมครับ
ดีค่ะเป็นที่ที่น่าปลูกมาก
ฮะ ครับฮะ
ต้นโพธิ์ จำไม่ได้โน่นแหละค่ะยังไม่มีสมัยโน้น
ครับครับเชิญฮะอาจารย์
หลังนั้น
อาจารย์เชิญฮะ
อย่างอันนี้เพิ่งสร้างใหม่ครับอาจารย์ครับ
นู่นฮะอันนี้หลังนี้ครับอาจารย์ฮะเดี๋ยวจะไปที่หน้าบ้านครับ
หลังที่คุณพ่ออาจารย์พักก็คือหลังหน้านี่ครับผม
ครับอาจารย์เชิญครับ
ใช่แต่สงสัยสองหลัง
อะไรนะ
อันนั้นสร้างใหม่ครับอันนั้นใหม่
ท่านท่านท่านชัดพัด
แต่ว่างั้นเก่าลื้อไปดิ
ท่านชัดพัดเอาเอารูปรูปเมื่อแปดสิบปีไม่อันนี้ไงฮะ
นี่ไงนี่ไง นี่ครับนี่ฮะรูปท่านนี่ฮะ
เนี่ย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  มุกเหมือนเดิมเลยเนี่ยฮะมุกเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนะฮะนี่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ
ฮะฮะ
นี่เดี๋ยวแค่ประจิตประจิตรูปไหนครับประจิตอีกทีครับ
ประจิน
ประจิตรูปไหนประจิต
พลอยพลอย
ไม่ไม่น่าสงสัย
แนวตั้งมา
นี่ประจิตฮะ
ไม่น่าสงสัย
แล้วแล้วแล้วเอ่ออาจารย์อาจารย์
นี่ไง
อ้าวนี่อาจารย์นี่รูปอาจารย์ครับนี่รูปประจิตฮะ
ค่ะ
อ่า
นี่รูปน้องจุอ่านั่นใช่ไหมตุ๊
แล้วซ้ายสุดนี่ใคร
ตุ๊ค่ะน้องมี
ไอ้นี่
ป้ามิตรเหรอฮะซ้ายสุดอะ
น้องชายอีกคน
แล้วสองคน
หมูกับติ๋ว
เนี่ยเนี่ยติ๋วกับ
หมูกับติ๋ว
กับน้องชายอีกคน
โอ้โหแล้วคนนี้ฮะ
คน
อันนี้ป้า
ป้ามิตรค่ะมิตร
ป้าพี่สาว
โอ้โหพี่สาวโอ้โหครบเลยนะครับวันนี้ท่านอาจารย์
พี่สาวคนโต
ลูกชายคนโต
โอ้โหขาดลูกชายพระยาครับเชิญข้าง
อืม
เดี๋ยวนั่นน้องน้อง
หน้าดีกว่า
แล้วก็ออกกำลังกายครับ
โอ้หลังนี้
ตอนนี้เหลือ
วันนี้ออกกำลังกาย
เลยอ่ะ
สอง
โอ้นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ย
อากาศดีครับวันนี้ครับผม
โอ้
พอได้พามาดูไอ้ใช่ไหมใช่
ย้อนรอยย้อนรอยย้อน
ย้อนรอยอดีต
เกือบร้อยปีย้อนรอยเกือบร้อยปีครับคุณเอฟ
รอยค่ะท่านอาจารย์ ใช่
ผมถึงบอกไงผมยังเชิญอาจารย์เนี่ยผมยังเชิญนะนะอาจารย์
ผมยังไม่เคยครับ ของเราเนี่ยถือว่าเก่าสุดในจังหวัดนครสวรรค์แล้วครับที่เป็นอาคารไม้ที่เรายังอนุรักษ์ไว้ครับที่อื่นเขาไม่มีเก่าเท่า
เออใช่ใช่ดีแล้ว
เดี๋ยวคุณ
ไม่ต้อง
เราครับ
วันชัยไปจอง
ช่วยบันทึก
ที่เหลือเขาก็รื้อทำเป็นอาคารคอนกรีตหมดแล้วครับ
เขียนแล้ว
อาคารไม้นี่หายากต้อง
ครับผมครับ
เป็นอะไรโบราณจริงๆนะที่ยังเหลืออยู่
ครับครับ ก็ต้องพยายามรักษาไว้ครับผมฮะ
ไปเปลี่ยนกันหมดค่ะ
โอ้รักษาได้ดีมาก
ครับครับฮะ เป็นไม้สักทั้งหลังนะครับผม
ครับ
ครับไม้สักทั้งหลัง
เพราะฉะนั้นข้างบนนี่ข้างบนไม่มีรูป
เสาก็เป็นไม้สัก
ถ่ายให้เจอ
ท่านไง
ครับครับครับฮะ
ผมเลยบอกว่า จะให้อาจารย์มอบภาพคุณพ่อท่านไว้ที่บ้านนี้
ได้ได้ครับได้มาครับผมครับ
อย่างน้อยก็มีรูปไง
ฮะ ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมอบให้ท่านผู้อำนวยการสำนัก
ผมไปสำรวจแอบสำรวจไปแล้วครับไม่มีรูปผมก็เลยไม่ได้ต้องมีรูป
ดีมากชัดเจนด้วย
ฮะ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 
หล่อด้วยครับ
นี่ไง
ฮะ
พอจะหล่อด้วยครับ
ครับฮะ
นครป่าไม้เขตนครสวรรค์พศ
ไม่มีรูปหาไม่เจอ
ในเว็บไซต์ของอาจารย์นก
เท่านี้ถึงเท่านี้
อ๋อ
ท่านบันทึกเลยไปแปดรอบกว่า
ไหนคะ
อ๋อตอนนั้นทำแปดรอบกว่า
ผมไม่นั่งดูโอ้โห ผมมาเช็คกันมาตรวจใช่เลย
ผมว่าท่านดีใจครับที่อาจารย์ได้มาอยู่มาเหยียบ
ใช
โอ
ในสิ่งที่ท่าน้
่
เนี่ย
เคยอยู่บริเวณนี้มาก่อนครับผมครับ
ทั้งทั้งพี่น้องเลยนะครับข้างหลังด้วยนะครับเนี่ยข้างหลังด้วย
ท่านดีใจท่านดีใจ
ไม่มีใครคิดด้วยดิฉันเองก็ไม่เคยคิด
ครับผม
ว่าจะมา
ว่าจะมา
ครับ
เคยมาหนหนึ่งค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับผม
แต่ก็เปลี่ยนนะฮะ
ครับ
ครับเชิญอาจารย์ข้างหน้า
อาจารย์เดี๋ยวครบ
เดี๋ยวไปต่อ
อันอันที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้
ร้อยปีมาอีกที
ครบร้อยปี
ว่ามันยัง
เดี๋ยวครบร้อยปีมาอีกทีครับอาจารย์นะ
อีกแค่ อีกแค่ปีกว่าเอง
เขาเนี่ย
เดี๋ยวครบร้อยปีนี่ผมจะจัดอีกทีได้ไหมครับ
จะเก้า
เดี๋ยวก่อนนะฮะต้องกำหนดวันเพราะมีคนจองไว้
ตรงเนี้ยมัน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงว่าผมว่า
วันวันนี้ก็ได้
แล้วแต่เหตุปัจจัย
ได้เดี๋ยวเองก็ได้
นี่ไงดูจากรูปไงป้าจี๊ด
เข้าใจ
แต่ยังไงเราต้องบอกไว้ก่อน
ชานตรงนี้หายไป
เพราะคิวเยอะ
เพราะว่าเขาจองไป
อ่า
ครับผม
แล้ว
เออไม่ไม่ฮะผมยังไม่จองฮะไม่จอง
แล้วก็จะถึงวันนั้นจะรู้ว่าถ้ายังไม่จองแล้วจะได้ไหม
จะรู้เองครับครับ
เพราะฉะนั้น ต้องจองก่อนแล้วจะมีสิทธิ์
ครับ
จองก่อน
ร้อยปีลาวจองไปแล้ว
เราจองแล้ว ไม่เป็นไรฮะผมกับอาจารย์บอก วันไม่สำคัญ
อ๋อ
วันที่เข้าใจธรรมะสำคัญที่สุดไม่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 เรื่องนี้เมื่อไหร่ก็ได้
นี่แจ๋วแจ๋ว
เมื่อพร้อม
พัดจะปีไม่ใช่
ผมเจ็ดสิบแปด ผมเจ็ดสิบแปด เดี๋ยวตรงไหนดีป่าไม้เอาตรงไหน
เดี๋ยวตรงข้างหน้านี่เลยครับจะได้เห็นที่ได้เห็นเนี่ยฮะพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวง
ข้างหน้าเลยนะเอาตรงย้อนร้อยรอยเดิมอ่ะร้อยรอยเดิมในภาพอ่ะ
ไม่รอยเดิมเนี่ย
รัชกาลที่หก
เอาอะไรเดิม
มันอย่างนี้พี่
เห็นไหม
มันจะมีระเบียง
ไม่สวยเหมือนเดิมเลย
มันจะมีระเบียง แต่ว่าตรงที่เราอยู่เนี่ย ก็คือตรงนี้
จะอยู่หน้าบ้านเลย
อ่าตรงนี้เลยฮะ
หน้า
ไม่
เอา
มุกเลย
ไม่ไม่
เอามุกเอามุกเป็นหลัก
เอาตรงมุกนี่แหละ
อ่าตรงมุกเนี่ย
แต่ว่าจริงๆอะมันจะมีระเบียงเห็นไหมมันมีชานอยู่ตรงนี้อีก
โอเคโอเคไอ้ท่านยืนบนนู้นไหมหรือ
มันไม่มี
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
ขึ้นไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้นเรื่องล่างพอข้าง
ยืนตรงนี้แหละ
ไม่มี
ล่างพอข้างล่างพอ
ไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้นบนนะ
ครับครับ
เชิญท่านอาจารย์ป้ายก่อน
อาเชิญ
ไม่เพราะว่ายืนนี้ครับยืนนี้ครับ
ค่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ย้อน
ยืนนี้ครับยืนตรงนี้ครับ
มาไทย
จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่หกอยู่ตรงมุกครับเป็นนี้ตั้งแต่เดิมคู่บ้านมาเลยครับผม
ป้าย ยืนที่ตำแหน่งเดิม
อ่า
ที่เก่าที่เก่าป้าจี๊ดป้าจี๊ดครับเชิญครับ
ยืนด้านซ้าย ยืนซ้ายมือของท่านอาจารย์
ป้าจี๊ดระวังลื่น
ก็คือตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ก็คือในสมัยนั้นนะคือล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับได้สถาปนากรมป่าไม้ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ไปเอานักวิชาการจากต่างประเทศเอาเข้ามาดูแลในเรื่องของการทำไม้ของประเทศไทยเราซึ่งในอดีตเนี่ยการทำไม้เนี่ยในแต่ละ เจ้าผู้ครองนครทางเหนือครับก็จะให้เป็นในส่วนที่ดูแลของใครของมันซึ่งจะไม่ได้จัดเงินภาษีเข้ากับส่วนกลางนะครับในส่วนของการทำไม้ก็ไม่เป็นไปตามหลักวิชาการนะบางทีต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ๆสวยๆเนี่ยก็อาจจะตัดสูงบ้างไอ้ตรงจุดที่มันควรจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ปล่อยทิ้งนะครับแล้วบางทีเวลาไปทำสัมปทานกับรายนี้แล้วพอรุ่น พ่อผู้ครองนครเสียชีวิตไปรุ่นลูกก็ไม่ปฏิบัติตามสัญญาต่อเนื่องก็ไปทำสัมปทานกับอีกเจ้าหนึ่งเพื่อเอาผลประโยชน์อีกครั้งหนึ่งเกิดความวุ่นวายมากครับในหลวงรัชกาลที่ห้าก็คือได้ทรงสถาปนากรมป่าไม้ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคือสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็เอานักวิชาการจาก ประเทศอังกฤษนะครับเข้ามาดูแลสำรวจแล้วก็มาวางรูปแบบในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการทำไม้ในอดีตนะครับซึ่งในส่วนของนครสวรรค์เราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับที่ไม้ซุงทางภาคเหนือทั้งหมดนะเราจะล่องมาทางน้ำ ปิงวังยมน่านนะครับแล้วก็มาตีหมอนไม้ที่ปากน้ำเจ้าพระยาที่นี่นะครับเพื่อจัดเก็บภาษี
อืม
นะครับและภาษีที่นี่ส่วนหนึ่งก็เอาไปสร้างสนามบินดอนเมืองภาษีจากการตีไม้ท่อนไม้ไม้ซุงค่าภาคหลวงในอดีตเลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นที่มาส่วนส่วนหนึ่งของ
สนามบินดอนเมือง
บ้าน เอ ดับเบิลยู Cooper ซึ่งเป็นบ้านไม้สักทองทั้งหลังนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ย ในน้ำท่วมใหญ่ ถึงสี่ครั้งนะครับที่ท่วมเกือบถึงตัวเรือนเลยเนี่ยนะครับแต่ก็ด้วยความที่เป็นไม้สักนะครับก็ไม่ได้รับความเสียหายก็ยังดำรงอยู่มาในขณะนี้ก็เข้าเป็นปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วครับผมนะซึ่งก็มีทานผู้บริหารนะครับ
เป็นหลั่งเดียว
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะที่มาเป็นผู้นำในการที่จะบริหารจัดการเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่นะครับ ซึ่งขณะนี้เราได้เปลี่ยนชื่อสำนักงานป่าไม้เขตนครสวรรค์เป็นสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นะเปลี่ยนจากสังกัดกรมป่าไม้มาสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ โดยมีภารกิจในการดูแลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สี่ จังหวัด ก็คือจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ และก็จังหวัดพิจิตรนะซึ่งเราก็มีป่าที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ ก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
อืม
พื้นที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนไร่นะครับ
นเรศวร
ซึ่งติดกับผืนป่าตะวันตก ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วง พื้นที่ ห้าแสนไร่นะครับ ก็เป็นป่า